เมื่อคุณสปินหมด หรือคุณต้องการเพิ่มสปิน แนะนำร้านนี้เลย เฟิร์ส ไม่โกง ไม่เกรียน 100% ลิงก์อยู่ด้านล่างนะไอ้หนุ่ม
Yeah. This a genius. Straight from the country right there with my kinfolk. Goes in my mouth. I need to put 26 on Bentos. Dirt roads, backwoods, they got weed, but I been though. Ratchet, nigga, we act good. I'm getting money with these white folks.
เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ที่ติดเกมกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Among Us และวันนี้ก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยที่ชื่อช่อง Karny esports ขอเสียงหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็รอเพื่อนเข้ามาก่อนนะ ในที่สุดก็มีเพื่อนเล่น Among Us สักที Normal Feed กับ EEX2 EE VS ZF
อะไรนะ V E V S Z
ZF
F เหรอ
ใช่ มาเร็วๆ จะเต็มแล้ว
ไปแล้ว
Yes
นี่ไงเรามาเฟสมาแล้ว
โอเคเรามากันอีกห้องหนึ่งนะครับ พอดีว่าคือห้องมันไม่มีคนเล่นเลย การจะพิมพ์ภาษาอังกฤษเก่งกว่าผมอีกอะ <laughs> การช่วยด้วยนะ
อืม
แต่
แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบพิมพ์นะ
ว่าตอนเริ่มเล่นน่ะ เงียบเลย
อืม
เออแต่ตอนเป็น crewmate คุยกันได้
ได้ได้
โอเค
ทำไมมันวิ่งไวจังวะ
ใครปรับ
เราจะของห้อง
ก็ไม่รู้ แต่ว่าผมก็จะไม่ได้เล่นอะไรจริงจังนะครับ ก็ปิดไมค์นั่นแหละ เอ้ยเปิดไมค์อยู่ คุยกันอยู่ การ
อะไร วัด
ท้าขึ้นว่ะ
อือฮึ
นี่เป็นท้าที่ยากที่สุดที่เคยเล่นมาเลย ท้าที่เล่นยากที่สุด ใครตายวะ
อุ้ยใครตายอ่ะสีเขียวตาย
เฮ้ย
เขาอยู่กับสีชมพู
เหรอ เราเดินผ่านกับการอยู่นะเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่แล้วเขาก็วิ่งมาข้างล่างตรงสีชมพู
เรากำลังมาทำท้าที่ไม่รู้ว่ามันทำยังไง ลืมวิธี
เขาถามก่อนตรงไหน
เนี่ย where ที่ไหนวะ Who was near the body คืออะไรวะ แปลไม่ได้
ใครอยู่ใกล้ๆใครอยู่ใกล้ๆล่างใครอยู่ใกล้ศพ
ไม่รู้อ่ะ เราไม่เห็นศพ มีคนมาช่วยแปลนี่แบบรู้สึก <laughs> ลอง โล่งอกสักหน่อย
เขาจะโหวตอะไรดีวะ โหวตสีอะไรดีอะ
เอาอีกสัก3-4เลย
ชมพูเขาอยู่กับชมพูนะทำไมโหวตชมพูกัน
มันมีคนสงสัยการว่าการเป็น impostor หรือเปล่า
ทำไมต้องมาสงสัยเราด้วย
ไม่รู้ ก็เห็นเขาโหวตกันอะแต่ก็ไม่รู้ไง ไม่มีหลักฐานเนี่ย คุยกันได้นะครับไม่ได้เล่นเป็นกลุ่มไงนี่แค่2คนเอง เราหาห้องเล่นไงน่าจะสบายสุดละ โอ้เพิ่งจะทำท้าเสร็จเลย
เอ้าคนกด emergency อีกแล้ว
เพื่อ ทำไม อะไร เกิน อะไรของ
ใช่เหรอถ้าไม่ใช่ SB โหวตเวนอมล่ะ
เอ้ย
เห็นปะ
มันโหวต AB กันทำไมอะ
ถ้ามันบอกว่าไอเวนอมมันบอกว่า SB อ่ะ นั่นแกไอเวนอมเปล่าวะ
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ตอนนี้ต้องรีบทำท้าได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
เดี๋ยวเขาว่าเวนอม เขาจะกดอันนี้
ช่องนี้ตรงนี้เป็นสิ่งที่ฝันร้ายจัด
เขาจะกดนี่เลย เขาจะรอกดนี่เลย
เคสเสร็จทาร์ตขึ้น
กดละ
เอ้ย ตกใจหมดเลย
เขาจะโหวตเวนอม เขาว่าเวนอมเป็น
What the แมว อะไรวะเนี่ยแม่งยังไม่ได้เล่นเลยโคตรตึงเลย
เขาว่าเวนอม
ดูดิมีคนแบบรู้สึกสงสัยเวนอมด้วย
เขาเอง
สีแดงก็น่าสงสัยอยู่นะเพราะสีแดงชอบหายไปคือหายไปบ่อยมากถ้างั้นขอทำการโหวต อันนี้แล้วกัน ตามเพื่อนตามเพื่อน
ถ้าเวนอมไม่ใช่อีกอะ
ก็สีแดงแน่นอนเลย เขาเรียกว่าการโหวตสุ่มสี่สุ่มห้าเว้ย โหวตสุ่มสี่สุ่มห้า หนึ่งในเนี้ย
เอ้า เวนอมยังไม่ใช่
ทีเนี้ย
เราต้องอันนั้นเราต้องไปอยู่ด้วยกันเข้าไว้
โอ้บีขอมาทำทาร์ตแป๊บหนึ่งได้ไหม2 3 chicken วี chicken วีฮอทดอกเกนาโลนิน เซต เดี๋ยวแม่งต้องมีคนสงสัยเราแน่ว่าเราหายไปไหน ต้องรีบไปแล้ว What the hell แมว สีดำไม่ขยับ การ โหล
What
เงียบทำไมเนี่ย
ฮัลโหลว่าไง
เงียบแล้วหลอนว่ะ
เราก็ หลอนกัน
หลอนจัดเลยมันหายไปไหนกันหมดวะ
เฮ้ยจะล่างสีฟ้าจะล่างสีฟ้า
What the เชื่อไหมสีแดง
สีฟ้านอนตาย
สีแดง สีแดง
สีฟ้านอนตาย
สีแดงชัวร์ๆเออ
ใช่หรอ ถ้าไม่ใช่สีแดงอะ
สีดำอ่ะมันยืนนิ่งเลย มันไม่ขยับเลย มันไม่ทำอะไรเลย
ถ้าไม่ใช่สีแดงอะ
สีแดง เชื่อเรา
ถ้าไม่ใช่สีแดงก็สีดำนะเว้ย
สีดำมันยืนนิ่งมากเลยนะเว้ย มันไม่ขยับอ่ะ
เขาไม่รู้อ่ะ
กูว่าละ สีแดงเลย สีแดง
บวชแล้วบวชลีดละ
red red red
เอ้าแล้วมันไอ้นั่นไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นมันออกอ่ะมันหลุดอ่ะ
ก็บอกอยู่ว่ามันนิ่ง
เอ้า
เป็นไงล่ะ ชนะ เอาสงสัยมานานแล้วไอ้สีแดงอ่ะ
แพ้ว่ะ เราว่าแพ้ว่ะ
เอาเฮ้ย ไอ้มัน impostor ออกได้ไงวะ
เราว่าเราแพ้ว่ะ
เอาไอ้ โอ้โห เนียนจัดเลยกัน
เป็นไง impostor สุดโหด
เกิน เดี๋ยวปลอมตัวบ้างนี่ลองเป็นการบ้างนี่มันจะเป็นยังไง มาแล้วเพื่อน
บอกเลยว่าเทปดู
โอ้ อะไรวะเนี่ยแม่งฆ่า โอ้ฆ่าแล้วก็มากดโหวตอีก อะไรวะเนี่ย
เกมแห่งการโกหก
ดูดิ โอ้ปักขำมึง โอ้ยแม่ง
กันเด
ไม่เคยได้เป็น impostor สักตาเว้ย จังหวะนี้คือเป็น impos
กันเด
เล่นไป5ตาแม่งแหละ คลิปยาวๆไปเลยเว้ย ไฟล์เราเต็มแน่บอกเลย ไฟล์เต็มแน่ๆอุ้ยมีเพื่อน เอ้า
เอากดทำไมเอา
กดอะไรวะนี่มันห้องกดโหวตนี่หว่า
กดทำไม กดทำไม
คืออะไรวะ ดู trash thing อ๋อ เขาน่ากำลังจะบอกว่าให้ไปดูเขาทำ
Crashing
task ขยะอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วทำไมมีคนบอกว่าไปบอกว่าสีม่วงเป็น
Is purple
impostor อีหยังวะ
I was in electrical
I was in อะไรสักอย่างนี่แหละ มันอยู่ในห้องอะไรอะที่มัน
เขาอยู่ในห้องไฟฟ้า
เขาเรียกว่าห้องอะไรนะ ห้องที่เป็นรูดบัตรอะรูดบัตรเครดิตอะ
แอดมินมั้ง
เออ แอดมินอะ ไม่น่าจะใช่ มันเรียกว่าอะไรวะแอดมินอะอู้
เขา skip โหวตหลักฐานไม่พอ
ช่างหัวมัน
ไม่รู้ยังไม่รู้เลย
กด skip แม่งละ
เขา skip โหวต
โมรอเลย
เนี่ย skip เยอะกว่าสวย
มันเสมอกันไง No one eject เอาล่ะ ปฏิบัติการ
เฮ้ยมีคนปิดไฟ เราจะไปกับสีชมพูแล้วก็สีม่วง
ไหนวะ เราว่าตานี้การเป็นอีก
สีม่วงไม่ได้เป็นเว้ย
เราว่าการน่าจะเป็นอีกแน่
เนี่ย เขามาทำ quest สแกนแล้วยูโดมาดูดิ
เฮ้ยสีฟ้าน่าสงสัยมันวิ่งล่อนไปมา เอ้า
เนี่ยไอ้สีม่วงกดทำไมเขามาทำ quest สแกนตัวแล้วถามไอ้สีชมพูก็ได้
เออ แม่งกำลังจะเติมน้ำมันอยู่เลยโอ้ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยแม่ง ดูดิยังพิมพ์ไม่เสร็จเลยคิดดู เดี๋ยวลบก่อน อะไรคือดู trash shoot วะ หมายถึงเขายิงอุกกาบาตเว้ย ไม่ใช่ยิงขยะ โอ้
เออ
อะไรของคุณ
Look at me do trash shoot Black went
สตอดมันเขียนยังไงวะ สตอดอะนะ I was in
Look at me do trash มันกดอีกทำไมวะกูหมดสีม่วงแม่ง
สีม่วงน่าสนใส สนใสว่าสงสัย บอกสีฟ้าบอกให้
โอ้ สีม่วง
สีฟ้าบอกให้ตามมา
กด
จะให้เราทำยังไงเนี่ย กด skip แม่ง
สีม่วง ลองดูสีม่วง
สีม่วงเหรอวะ มันใช่
ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามีคนบอกสีม่วง วอตนัทเริ่มไงสีม่วงไม่ใช่
เนี่ย ชอบขวดสุ่มสี่สุ่มห้าวะเฮ้ยคน แม่งก็ออกไปละ
ไอ้สีม่วงออกไปละ
มีคนบอกว่าให้ตามสีฟ้าว่ะ
Communication
มีคนบอกว่าให้ตามสีฟ้าเว้ย
เราทำ task communication อยู่นะ
ใครก็ได้มาห้องไฟที เราหลอน มันมีเว้นอยู่
ห้องอะไรนะ ห้องอะไรนะ
ห้องไฟฟ้า
โอเคกำลังไป รอแป๊บ
เราก็หลอนการเหมือนกันนะเนี่ย เร็วๆอย่าเว้นนะ
เราไม่ใช่เราไม่ใช่
อย่านะ อย่านะ
นี่ทางขึ้นแล้ว ยูโรไปทำ quest สแกนตัวยังมากับเราดิเฮ้ยสีดำเปล่าวะ แอบส่องสีดำแป๊บเฮ้ยสีดำสีดำมันเว้นยูโร สีดำมันเว้น
สีดำไปโหวตไปโหวตโหวต
สีดำมันเว้นสีดำมันเว้น สีดำมันเว้น
ไปเริ่ม black black
Trust me trust me black
black
กูเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
ว่าแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่การเป็นอีกนะ ไม่เอานะ เฮ้ย
ไม่ใช่เขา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 ดิยูโร
ใจเย็นนะ เดี๋ยว เว้นที่ยังเขียนผิดอีกโอ้
Trust me trust me
โหวตแม่งเลย
trust me we can
เราว่าไม่น่าใช่ อาจจะเป็นการอีกแน่เลยตาเนี้ย
คิดว่า
เฮ้ย ชนะเฉย
นี่ไง
เพราะการแท้ๆเว้ยเพื่อน yes
ปะ เราบอกแล้วว่าเราสงสัยสีดำ
ขอลองพอจะเล่นสีอะไรแล้วแม่งมันก็ไม่เคยได้เป็น impostor เลยว่ะถามจริง ลองเป็นใส่หน้ากากเจสันแม่งจะเป็นไหม เราว่าไม่เอาดีกว่าแม่งหลอน
แป๊บนึงเราปิดไมค์แป๊บนึงนะเราจะเข้าห้องน้ำ
เออ โอเคทุกคนก็คือคลิปนี้อาจจะแบบมีคำหยาบคายไม่เหมาะสมนะครับ ก็ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปีควรได้คำแนะนำจากพระเจ้าครับ แล้วก็โปรดใช้ยานอวกาศในการรับชมด้วยนะทุกคน ก็แบบว่าคือแบบ คุณการเขาก็พาให้ผมชนะเองอ่ะ คนที่ชื่อ Normal Face อ่ะเออ แต่ว่าตอนนี้เขาก็หายไปแวบนึงนะ เดี๋ยวเขาก็อ่ะ ว่าเตอแมว
หลุดเหรอเราหลุดเหรอ
เออ มันหลุดไปจากแมป
ไม่ ขอโทษ
ห้องเดิม VEVSZF
แป๊บนึงนะ
รีบเข้ามาให้ได้ก่อนห้องจะเต็ม เร็วๆ
V E V S Z F
เร็วๆ มันจะเต็มแล้วอีกนิดเดียว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
yes เอาว่ะ
แล้วก็เฟสคนเดิมมาแล้วจ้า
หวังว่าแม่งจะได้เป็น imposter นะรอบเนี้ย ผมแบบอยากเป็น imposter มาแล้วอะตั้งแต่คลิปที่แล้วที่มีแค่3ตา วันนี้ขอสัก5ตาไปเลย ตาที่3ดูดิ
เอามืด
โอ้แบบ
ทำไมออกกันไปหมดเลย
กู
เหลือแค่1 2 3 4 5 6 7เหลือแค่7คนเล็ก
มันออกไปทำไมวะ
เราจะตามสีฟ้าไปเราไปห้อง navigation
ไปในห้อง
สีฟ้าก็สงสัย
นี่ไงมันอยู่ในห้องนี้
สีน้ำเงินไม่ใช่สีฟ้า เราสงสัยสีน้ำเงินไม่ก็สีฟ้าตอนนี้สีน้ำเงินมันแยกตัวออกห่างเรา
ตอนนี้คือผมมาทำทาร์ตอยู่
โอเคเราว่าสีน้ำเงินเพราะว่าเขาว่าสีน้ำเงินเว้นไปนั่นไง
เมื่อกี้ยังดูไม่จบเลย
เขาว่าสีน้ำเงินเว้นไป
ไม่รู้อ่ะ
เพราะว่าตะเกียบมันจะอยู่ใกล้ๆเขาอยู่เลยเว้ย สีเขียวอยู่ในห้อง
I was in the admin เขียนยัง ปวดหัวว่ะ คือต้องมีปัญหากับการเขียนภาษาอังกฤษสุดปวดหัว แอดมิน โอเค รอบนี้
เอ้าเฮ้ย
หวังว่าจะเขียนถูก
ไอ้ส้มมึงไปเอามาจากไหน เขาไม่ได้ไปหาไอ้ส้มเลย เขาอยู่กับชมพูอ่ะแต่แค่เอ้าเอกเขาอยู่กับเขียว
ให้เราโหวตใคร ให้เราโหวตใคร
เราบททอมมี่ลองดู
ถ้างั้นสุ่มสี่สุ่มห้าอีกละ หมวดสุ่มสี่สุ่มห้านี่แม่งขยันกันจริงๆเลย
ทำไมสีส้มมันคิดว่าเขาอะเพราะเขาไม่ใช่อ่ะ
ใช่เหรอว่าจะเป็นนายก็อีกได้นะ
เอ้า
ตอนนี้เหลืออากาศ
เขาไม่ได้เป็นแล้วเจอเขาดิ
ใช่เหรอวะ เดี๋ยวลองตามสีน้ำตาล
เราตามยูโดเลยเราตามยูโดเลย
ที่แม่งจะมีการฆ่ากันไหม
เราอยู่ด้วยกัน3คนเลย เราอยู่ด้วยกัน3 คนเลยเอ้าเพื่อนมีเพราะว่าเพื่อนมีทาร์ตว่ะเพื่อนมีทาร์ตสแกนตัว
โอเคสีส้มไม่ใช่อิม เราต้องตามสีส้มกัน
ไปทำนี่ดีกว่า ไปทำนี่ดีกว่าไปทำทาร์ตดีกว่า
สีส้ม
รอดิรอกันดิไป
จิ๊บเป่งละไม่อยากอยู่ใกล้กลางว่ะกลัวตาย
เราอยู่ในห้องนี้อยู่ดู
ไม่สงสัยทุกคนนะตอนเนี้ย สงสัยทุกคนเนี่ยตอนเนี้ยโอ้ยกดไม่ทำท้าไม่ได้นี่ท้าที่ง่ายที่สุดในจักรวาล
อะไรวะงง
เอาล่ะเหลืออีกท้าหนึ่งต้องรีบวิ่งไปละ ก่อนที่มันจะเป็นคนฆ่ากัน โอ้ย เดี๋ยวออกซิเจน นี่ไงออกซิเจนไม่ใช่ผิดห้อง ชิบเป่งแล้ว
ทำไมทางนี้มันทำยากจังวะ
20 วิ ชิบหายแล้ว
ไม่นะ ออกซิเจนอยู่ไหนวะ
เฮ้ย กูหาไม่เจอ
หาไม่เจอเหมือนกัน
มันอยู่ข้างบนไม่
แพ้แน่ๆ
อ้าว
<laughs> Yeah,
นะ
อ้าว
boy.
เขามีคนไปทำแล้วชัวร์ดิ น่าจะมีคนไปทำแล้ว
อ้าวอีหยังวะ
เราอยู่กับสีเขียว
เดี๋ยวเราขอ
สีดำตามเรามา สีดำตามเรามา สีเขียวตามเรามา
เดี๋ยวได้ช็อตจาก TikTok อีกแน่บอกเลยวันนี้ สีส้ม
สีเขียวสีเขียวมะนาวตามเรามา
ตอนนี้จับตามองสีส้มอยู่ว่ามันจะทำอะไร ตอนนี้ขอทำ task ก่อนละกัน
ตะกี้เราเห็นสีไอ้นั่นสีเขียวมะนาวตามเรามา
เอาล่ะจังหวะนี้ต้องรีบทำ task ด่วนๆก่อนที่ impostor มันจะฆ่าไปทีละคนแล้วจะปล่อยให้ไม่มีใครกดโหวตโอเค การมาที่ห้อง storage หน่อยได้ไหมนี่เราอยู่นี่ ตอนนี้สีส้มมันยังอยู่
ได้
รีบมาหน่อย
ห้องไหนนะ
ห้องที่ใกล้กับ electricity อ่ะอยู่นี่
อ๋อเจอละ
นี่อยู่นี่ นี่นะ ดูนะ เห็นไหมขยะ
โอเคเราจะทำ task ไหนดีวะเราไปทำ task reactor มันก็ไม่ได้อะเราทำไม่เป็น
Reactor เหรอ
มันยาก
Reactor นี่
task ตรง reactor
โอ้ทำโคตรง่ายเลยท้าเรา
เดี๋ยวนะ นั่นไง ว่าละ
อ้าวไฟปิด
นี่ สู้ๆอยู่ดู
ชิบหายละ อ้าวไอ้ เฮ้ย โอ้สามคนใครฆ่าวะ
ยูโรคิดว่าใครคิดว่าใคร
อ่ะ สุ่มสี่สุ่มห้าอีกแล้วสีส้มอาจจะเป็นไปได้สูง
ลองดู
เราว่าสีส้ม
ลองดู
พิมพ์ผิดคงไม่เป็นไร
มีคนตอแหลด้วย
ลุย
เรียบร้อยแพ้ไอ้สีเขียวเป็น
อ้าวเอ้ยไอ้ โอ้แม่งเอ้ย เราไม่รู้อะไรเลย จริงๆแม
เนี่ยเราสงสัยอยู่แล้วเว้ยเพราะว่าสีเขียวมันวิ่งตามเรา
เราไม่รู้อะไรเลยเว้ยไม่รู้จริงๆ
เรียบร้อย
แพ้สองตาวะ ตาที่เท่าไหร่แล้ววะตาที่สามปะ
ตาที่สี่ตาที่สี่ตาที่สี่แล้ว
เออใช่ตาที่สี่ต่อจากนี้คือตาที่สี่ใช่ไหม
อันนี้ตาที่สี่ ตานี้คือตาที่สี่
เอาล่ะ ทำไมมันไม่มีสีที่ทำให้เราเป็น impostor สักตาเลยแล้วเฮ้ย
I am normal I have egg on my
เริ่มแม่งละ มา เนี่ยเดี๋ยวกดเริ่มเดี๋ยวมันก็มาอีกเดี๋ยวมันก็มาอีก
เรามีออมเล็ตอยู่ด้วย
ช่างแม่ง โอ้บักขากว่ามึงเอ้ยไม่ได้เป็น impostor เพื่ออะไรเนี่ย นี่การดูนี่
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่ห้องจัดการยิงอุกกาบาต
กำลังจะไป เราไม่เห็นนายเลยอ่ะ
เอาไม่ได้เอาเออ
เราไปห้องคิวแล้วเราไปห้องก่อนนะห้องคิว
เอ้ยกดวิ่งไม่ติด นี่มันช็อตเดิมนี่หว่า
ทักขึ้นแล้วนะ
อ่า
เราทำทัก ยูมาเราอยู่ในห้องแอดมินมาดู
เดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลัง
ทัก แป๊บนึง
นี่ไงทัดขึ้นละ
เอ้ยทำไม่ได้ โอเคขึ้นละขึ้นละ
ดูดิว่ามีใครอยู่ห้องนี่ห้องเว็บเป็น จะต่อเฮ้ย
เฮ้ยสีเขียวสีเขียวมันเอาซ้าย
คือไม่ได้เป็นอีกแล้วอะคิดดู
ตอนผ่านทางมา แวร์
อาจจะเป็นสีน้ำตาลได้เป็นได้
ไม่ใช่ยูโรแน่เพราะว่าเราอยู่กับยูโรตลอด เอาถามมาตอบชักคุณ
อะไรของคุณเนี่ยเอ้าลืมเขียนวิบลืมวิธีเขียนวิบตอนแรกก็เขียนเป็นอยู่ทำไมตอนนี้ลืมแล้ววะ โอ้ยแม่งเอ้ยลืมภาษาอังกฤษตอนเขียนแบบรีบ
What running away from ใช่ใช่
ๆไม่ได้ดูคำถามนะตอนนี้คือ
เขาคิดว่าสีฟ้า
ให้โหวตใครตอนเนี้ย
เขาบอกสีฟ้า
Dark blue ไง dark blue คือสีน้ำเงินใช่ปะ
ใช่ใช่เราคือสีน้ำเงิน
คือไม่รู้จะเรียกยังไงให้เป็นภาษาอังกฤษในภาษาอังกฤษอะสีน้ำเงินอะ เราก็เลยเรียกว่า dark blue อันเนี้ยต้องเรียกว่า
ก็
cyan เว้ย ICYAN อะไรสักอย่างนี่แหละที่เขาเรียกกันในต่างประเทศอะ สีนี้มันไม่ได้เรียกว่าสีฟ้าแต่มันเรียกว่า cyan อะเออ เขาบอกว่าเขาเล่นครั้งแรก
What are you doing?
ไม่รู้อ่ะ ให้โหวตใครเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่ามันเออจริง แต่ว่ามันเออจริง ไม่เทิร์นออกไปแล้วสีเขียวออกไปแล้ว
ไม่รู้อะไรละ
อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้
แม่งเป็นเฉยเลยโอ้ยังไม่ได้เป็น impostor สักตาเลย
เป็นไงหล่อเท่
โอ้ไม่ไหวแล้วแม่งเป็น impostor สีแดงแล้วก็ถอนให้หมดแม่งละ หัวร้อนแล้วนะ
เทพเจ้า
แม่งเลย
เทพเจ้าแห่ง Among Us มาแล้ว
ตาสุดท้ายทุกคน อยากเป็น impostor มาหลายตาแล้วทุกคนผมไม่เคยได้เป็นสักตาเลย การเขาก็ได้เป็นแล้ว โอเคผมไม่ได้เป็น สุดยอด ขอตามการหน่อยดิ
ไม่สงสัยนะ
เดี๋ยวไปห้องนี้แป๊บนึงนะ
เราจะนิ่งแป๊บหนึ่งเราจะไปห้องชิว เอาเอวินออกไปแล้ว
เอาเวนอมออก
เราจะไป อยากตามมาดูทำทางก็มาดูได้
ดูไหนที่ไหน
เราทำไปละเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้อง communication
Complication ไหนวะ
communication
โอเค
ห้องด้านล่างอ่ะใกล้ๆใกล้ๆห้องชิวอ่ะ
โอเคมาละ
ว่าละ
<laughs>
กลุ้มกลิ่ม
เราว่าแม่งมันต้องโหวตเราแน่ๆเลย การไม่มีสิทธิ์ที่จะโหวตเราได้แล้ว ต้องรีบละ
เราไม่บ่นหรอกเราจะทำทางเราเป็นผีแล้วก็ทำทางได้ นี่คือทางอะไรเนี่ย What ทักเสร็จยังเนี่ย
เออไม่รู้ดิ
Take a break Take a break นี่อะไรวะ ป๊อปดู
มันไม่เห็นศพจริงดิ เฮ้ย ไม่เห็นศพกันจริงดิ เพิ่งเห็นอู้
ลาลาลา ครับ Someone I saw purple มีคนไม่รู้ซะแล้ว With dead body near the body here
เออ ใช่ใช่
ต้องเหลือสามคนยูโดถึงจะเล่นง่าย
ใช่
ถ้าโหวตผิดยูโดก็เล่นง่ายแล้วอีกตัวเดียวยูโดฆ่าได้ก็จบ
เยี่ยม
เรียบร้อยครับยูโดชนะแล้วเขาว่า
ก็แบบนะน้องๆคือพี่ก็เก่งขึ้นนะก็อยากเป็น impostor มา10 ปีแล้วนะ คลิปนี้ก็ได้ฆ่าคนสักที แล้วเราจะมาปิดเกมกันดีกว่า โอเคเราเหลืออีกแค่20 วิ จังหวะนี้เขาก็รอเวลาแค่ อันนี้เขาไปแบบนะ รอท้ามันหมดเวลาก่อนละกันทีนี้เราก็รอเวลาอันพอสมควร ตื่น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 
เรียบร้อย
ตื่นเป็นไงล่ะครับน้องๆเป็นไงเป็นไง ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่กับ Karny esports นะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Karny esports กันด้วยนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย การบ๊ายบายด้วยดิ
อืมบ๊ายบายครับ